สวัสดีครับ เพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นคัตเตอร์นะครับที่ผมสั่งเพิ่มเติมมานะครับ หลังจากที่ผมมีของ คัตเตอร์โททาลแล้วนะครับ ก็ได้สั่งตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเป็นคัตเตอร์ของ makita นะครับแต่ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ตัวนี้ก็มีความพิเศษนะครับ คือเป็นคัตเตอร์ที่เขา มีใบให้มาอยู่ในเครื่องด้วยนะฮะ นี่นะฮะแพ็กเกจเขาก็ใส่ bubble มาอย่างดีนะฮะ มี bubble มีออเดอร์นะฮะ สั่งจากร้านไทยดีโฮมมาร์กแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะใช่ฮะ ไทยดีโฮมมาร์ก ผมสั่งของเขาหลายชิ้นนะ นี่ฮะเขาใส่ bubble มาด้วย ถือว่าเขาใส่ใจในการ แพ็คสินค้านะครับ ตัวนี้เขาก็ห่อ bubble มา ติดสกอตเทปมาอย่างดีเลย จริงๆก็ไม่ต้องติดถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่เขาก็ยังใส่ใจก็ถือว่าดีฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพวกขนส่งนี่มันจะระห่ำขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ นี่ครับ เป็นคัตเตอร์ makita นะครับ รุ่น D 65713 นะครับ Made in China นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูครับ เป็นคัตเตอร์ใบใหญ่นะครับ ในนี้เขาบอกว่ามีใบให้8ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ก็เป็นคัตเตอร์ทั่วไปนะครับ แต่ก็มีความพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับ สีดำเป็นยาง สีเขียวเป็นพลาสติกแข็งนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ เลื่อนได้ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวถอด ใบนะครับ เขาเป็นรางนะฮะ เดี๋ยวนี้คัตเตอร์สมัยใหม่ก็จะเป็นรางอย่างนี้หมด เราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ ก็คล่องแคล่วดีฮะ วิธีจะเปลี่ยนใบนะครับก็พิเศษนะครับตัวนี้ ก็เราจะต้องดันนะฮะ ดันตัวเลื่อนเนี่ย ให้ไปถึงสุดเลยนะฮะ แล้วก็ถึงจะดึงออกได้นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่เหมือนแบบเราต้องออกทางตูดนะฮะ นี่ดันเลื่อนออกมาได้เลย แล้วเราก็เลื่อนลงมา ให้หัวเข้ามาจับใบสำรองก็ดึงเข้าไปอีก วิธีจะเปลี่ยนใบก็คือดันให้สุดนะฮะ ใบก็จะออกมา นี่นะฮะ นี่นะครับคล้ายๆกันกับของ Total นะฮะ นี่นะฮะเลื่อนลงมา แล้วก็รับใบแล้วก็ดันขึ้นไปให้สุด ดึงใบออกมา นี่นะฮะ แล้วก็เลื่อนใบออกมา เลื่อนลงมาครับให้สุดแล้วก็ดันขึ้นไปให้สุด แล้วก็ดึงใบออก โอ้มีหลายใบนะครับเนี่ย ถึง8ใบนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีเปลี่ยนใบง่ายนิดเดียวฮะ ดันขึ้นมาให้สุดแล้วก็ดึงออก นี่นะฮะ ดันให้สุดนะฮะนี่นะฮะแล้วก็ดึงออก นี่ครับ ก็หมดแล้วใบ ผมนับดูก็น่าจะมี8ใบนะฮะ 1 2 3 4 5 6มี8ใบนะฮะ ก็ระวังนิดนึงฮะคม ทีนี้เราจะเอาใบใส่นะครับเราก็ต้องเอาตัวตูดออกนะฮะ ดึงรางออกมา นี่นะฮะ ดึงรางออกมาแล้วก็เอาใบใส่เข้าไป นี่นะฮะ นี่นะฮะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในรางทีละใบทีละใบ เพราะใบเขาเนี่ย ชุบน้ำมันมานะครับมีความ เหนียวนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไป ก็ซื้อคัตเตอร์ใบหนึ่งก็ อันหนึ่งก็ใช้กันยาวๆไปเลยฮะ เพราะว่ามีใบให้เปลี่ยนได้ถึง8ใบนะครับ นี่ครับ ใบใส่เข้าไป นี่นะฮะ นี่นะครับใส่เข้าไป กดลงไปนะฮะ มันจะมีเนี่ยเป็นร่อง ใส่ได้เต็มที่ก็8ใบ กดเข้าไป ให้มันจมเข้าไปในอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็เอา นี่มาใส่เข้าไปฮะ ค่อยๆดันเข้าไป นี่นะฮะดันเข้าไป เดี๋ยวนะฮะ กดเข้าไปก่อน เดี๋ยวต้องเลื่อนตัวนี้ลงมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมใส่สักพักหนึ่งนะฮะรู้จะเสียเวลานิดนึง โอเคครับต่อกันนะครับวิธีใส่นะครับใส่ใบต้องเลื่อน ตัวเลื่อนใบให้ลงมาข้างล่างนะครับไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ เวลาเราเอาใบออกเนี่ยเราเลื่อนสุดนะฮะแล้วก็ดึงออกแต่เวลาเราเอาใบเข้านะครับตัวนี้ ต้องเลื่อนลงมาให้สุดนะฮะ นี่นะฮะ เราก็ใส่ใบเข้าไปกดเข้าไว้น้อยหนึ่งนะต้องกด ถึงจะใส่ได้ตามนี้นะครับ ก็ถือว่าต้องทำความเข้าใจเขานิดนึงนะฮะ คัตเตอร์ makita ก็ถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ราคาย่อมเยาแล้วก็มีกิมมิคในการใช้งานที่ดีมีใบให้ถึง8ใบนะครับ วิธีเปลี่ยนใบใส่ใบผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ